เอาต่อหน้าต่อไป อาศาสตร์มาเรียนไหมครับ เรียนเรียนไม่ถึงเรียนไม่ถึงนะ ไป อ้าวนี่เป็นวิชาสุขศึกษากายภาพธรรมบำบัดนะ วิชาที่ตัดต่อ สื่อการสอนอันนี้คือรูปร่างกายของเรานะจะเห็นได้ว่าสภาพร่างกายของเราจะมีส่วนประกอบต่างๆคือหนึ่ง นี่คือเขาเรียกว่า ยตนะภายนอกนะสิ่งที่มองเห็นได้มีตาหูจมูกลิ้นกายใจนะผิวหนังชั้นภายนอกนะที่ต่อไป ระบบที่เวลาเราเหยียบไปมันจะ เป็นการดีเนี่ยคือบริบริบริหารส่วนสมองด้านขวานะที่เป็นสีม่วงเรามาเดินเนี่ยสมองด้านขวาเขาจะเกิดการพัฒนาส่วนที่เป็นสีฟ้าๆนี่คือระบบของต่อมไขมันที่เข้าไปหล่อเลี้ยงสมองเพราะฉะนั้นที่ผ่าเท้าของเขาเนี่ยจะเป็น นะระบบสัมผัสที่มีประโยชน์ที่สุดเพราะฉะนั้น เขาจะไปนั่งอยู่เฉยๆนะมันเดินออกกำลังกายบ่อยๆสุขภาพแข็งแรงนะเรื่องต่อไป เนี่ยครับคือส่วนประกอบของสมอง นะจะได้แบ่งโทนเป็นสีเป็นสีตอนนี้ เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะหนึ่งคือการออกกำลังกายมีวัยห้าวิ่งในการออกกำลังกายทุกวัน จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงแต่เรื่องต่อไป นี่ส่วนต่อไปคือการ ในเมื่อเรานะพัฒนาร่างกายของเราให้แข็งแรงแล้วนะส่วนที่สำคัญของเราสิ่งที่ต้องให้เราแข็งแรงคือจิตใจ คือการกินอาหารให้ครบห้าหมู่ นะกินอาหารครบห้าหมู่แล้ว ออกกำลังกายแล้วนะการออกกำลังกายก็จะให้เข้ากับทุกวิชาในโรงเรียน ยกเว้นภาษาอังกฤษนะ มีภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษา แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมสังคมนะจะต้องได้แบ่งเรียนชั่วโมง